วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนแกนเปลี่ยนบูชครับ พัดลมฮาตอริ 16 นิ้วกะโหลกเหล็กครับ ตัวนี้เสียงดังครับ เวลาใช้งานเนาะ แกนต้องเปลี่ยนใหม่ครับ เปลี่ยนแกนเปลี่ยนบูชครับ เราจะมาเปลี่ยนบูชด้วยเครื่องมืออัดบูชตัวนี้ครับ อันดับแรกก็ตัวนี้ก็เอาบูชออกก่อนเลยครับ เอาบูชออกก่อนเลย
ถ้ามาสเตอร์ซามูไร
อืม
ใช่แต่ไม่ตี
อืม
ใช่เราได้ไม่ตีเราได้ไม่ตีเราฟันแทกแทกแทกอู้อู้ไม่ตายโง่เลยแก่เลยนะ
อืม ครับผมเช็ดทำความสะอาดเบาครับ
แย่แย่แย่ โอนเงินได้300อันเลยตลอดชีวิตไม่เคยจับ
ตากเขาไว้เด้อ
เขาไว้เจอบอกให้
เดี๋ยวสิไปอีนางมันเผาอยู่
นะ
นางเขาให้ไปกูมันเสียเดี๋ยวมันสอนไม่ขึ้นมาแล้ว
ก็จะมาใส่บูชนะครับ แบบนี้เลย ใส่บูชลงไปครับ ตามด้วยผ้าสักหลาดซับน้ำมัน ใส่น้ำมันลงไปครับ
ปีนี้หนีอยู่บ้านไม่มีบ้าน
ใส่ให้ทั่วผ้าสักหลาดเลยครับ
ป้า
นี่เลยครับ
เก็บไว้เจอคนตาย
เยอะๆไปเลยครับ ประมาณนี้ครับ
เยอะ
เยอะไปเลย
จังส่งโค้ดมาทาง
เราใส่ฝาครอบบูชเรียบร้อยแล้วครับ นี่มา วันนี้ก็มาพระเอกของเราครับ ที่อัดบูช
มาอ่านเก่าไอ้ต้น
สอดจากข้างล่างลงมานี้เลยครับ ปึ๊บ แบบนี้เลย ขันเกลียวแบบนี้ครับ ตึงมือพอครับ ตึงมือพอ อึ๊บ แล้ว